นะครับ ก็พอมาเจอข้อแบบนี้นะครับ ตัวนี้จริงๆครูเคยพูดไปแล้วนะครับว่าตัวนี้มันเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ ก็อย่างที่ครูเคยบอกไปว่า <coughs> ใน square root นะครับ ความหมายก็คือใน square root เนี่ย เราต้องมีความรู้ว่าใน root นะครับ root a นะครับ a จะต้องมากกว่าเท่ากับ0เสมอ ถูกไหมครับ งั้นอย่างข้อนี้มันจัด y เทอม x อยู่แล้วนะครับ งั้นข้อนี้โดเมนเนี่ยนะครับก็คือเราจะหาโดเมนนะครับ โดเมนเนี่ยก็คือ ตัวเนี้ยจาก y เท่ากับ root 9ลบ x กำลัง2เนี่ยนะครับ ไอ้ก้อนข้างในเนี้ย มันต้องเป็นไง มากกว่าเท่ากับ0ถูกไหมครับ ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ก็ดูต่อนะครับ ดูต่อ เป็นการแก้สมการดีกรี2ไม่รู้นักเรียนลืมหรือยังนะครับ ตัวแปรห้ามติดลบ เราเอาลบ1คูณทั้งสองข้างนะ สมมติว่าเอาลบ1คูณทั้งสองข้างเข้าไป เครื่องหมายเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นบวก x กำลัง2ลบ9นะครับ แล้วอย่างนี้คือผลต่างกำลัง2ใช่ไหม มันคือ x กำลัง2ลบ3กำลัง2ถูกไหมครับตอนนี้ก็ใช้สูตรเป็นหน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง ประมาณนี้นะครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแยก factor แล้วก็ขีดออกมาเลยเส้นจำนวนนะครับ ก็เป็นx ลบ3เท่ากับ0จับเท่า0ในใจนะ ย้ายข้างไปก็คือเป็น3อันนี้ก็เป็นลบ3ถูกไหมใส่ขวามือเป็นบวก สลับลบ สลับบวก ต้องการโซนที่น้อยกว่า0ก็คือโซนลบก็คือโซนนี้ นะครับ วงกลมทึบเพราะรวมเอาด้วยนะครับ ประมาณนี้ งั้นเราจะได้ว่าข้อนี้โดเมนเนี่ย ก็คือปิดลบ3กับปิด3นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้จะหา range ยังไง <coughs> นะครับ range ก็ต้องมาดูนะครับ สิ่งแรกเราต้องเข้าใจนะว่าจากสมการเนี่ย ไอ้ y เนี่ยมันออกมาจาก root อยู่แล้ว งั้นทุนเดิมเนี่ย y ยังไงก็ต้องมากกว่าเท่ากับ0แน่ๆก่อน ถูกไหมครับ ประมาณนี้นะครับ y ต้องมากกว่า0แน่ๆนะครับ ทีนี้ <coughs> ท่านนักเรียนลองย้ายข้างดูนะครับ จับ หา range เนี่ยนะครับ จัด y เทอม x จัดเป็น y กำลัง2คือยกกำลัง2สองข้างอ่ะจากของเดิมอ่ะอันนี้ก็จะหลุดออกไป ถูกไหมจากตรงนี้ยกกำลัง2สองข้างปุ๊บ root ก็หลุดนะครับ ก็ย้าย9มาย้าย x มาก็ได้ครับ ย้าย x มาเลยก็ได้สลับกันก็จะเป็น x กำลัง2เท่ากับ9ลบ y กำลัง2ประมาณนี้นะ แล้วทีนี้นักเรียนต้องรู้ว่า ไอ้ก้อน x กำลัง2ครูเคยบอกไปแล้วว่าอะไรที่ยกกำลัง2ย่อมมากกว่าเท่ากับ0เสมอ ดังนั้น x กำลัง2เนี่ยมากกว่าเท่ากับ0แน่ๆแล้วมันเท่ากับตัวนี้ถูกไหมไอ้ x กำลัง2มันมากกว่าเท่ากับ0และไอ้ตัวนี้ก็เท่ากับ x กำลัง2เรามาแทนค่าได้ โอเคไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็แก้ปกติเลย เอาลบคูณเหมือนกับแก้ฝั่งเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็น y กำลัง2ลบ9น้อยกว่าเท่ากับ0แยกเป็น y ลบ3 y บวก3นะครับ ขีด เห็นไหมครับ ตัวนี้แก้ออกมาย้ายข้างไปลบ3อันนี้ย้ายข้างเท่ากับ0ก็คือเป็น3บวกลบบวก อันนี้ครูทำเร็วนิดนึงนะนั่นนี่ครูเคยสอนนักเรียนอันนี้ไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าทวนแล้วกัน แต่ข้อสอบแบบนี้เลยนะครับ <coughs> เอาโซนน้อยกว่า0คือโซนนี้ แต่เราย้อนกลับไป เขาบอกว่าคุณจะแก้ไงก็ได้ แต่ y ของคุณต้องมากกว่าเท่ากับ0ดังนั้นเอาไป intersect กับช่วงนี้ ดูนะครับ นี่คือสำคัญนะครับ ตรงนี้คือ0ตรงกลางถูกไหม y มากกว่า0คือตรงนี้ ดังนั้นโซนที่เราต้องการจริงๆคือโซนไหนครับ นี่ครับ คือโซนที่ intersect ตรงนี้นะครับ แสดงว่าข้อนี้ range จริงๆก็คือตั้งแต่0ถึง3ครับ range r ก็คือปิด0ถึง3ประมาณนี้นะไอตัวนี้ระวังให้ดีเจอมันแน่ๆนะครับ <coughs> โอเคนะครับ <coughs> ไปต่อครับ อันนี้ครูไม่ได้มีคำสั่งก็ครูจะบอกเลยว่าให้หา inverse นะครับ inverse ของมันนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้ยากในเรื่องของการหา inverse นะครับ <coughs> นักเรียนก็เปลี่ยนเลยนะครับ อย่างตัวแรกตัวเนี้ยเรา y เท่ากับ 3x ลบ1เนี่ยอันแรกคือ inverse คือเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x ก่อนเลยนะครับ อย่างแรกแค่นี้เองนะครับ แล้วก็พยายามย้ายเหลือ y ไปก็เป็น x บวก1เท่ากับ 3y ใช่ไหมงั้น y เดียวคือ x บวก1ส่วน 3 พอไปเปลี่ยนแล้วเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนตำแหน่งมันนะครับ ก็จะเป็น r inverse เท่ากับ xy โดยที่ y เท่ากับ x บวก1หารด้วย 3 จบแค่นี้นะครับ โอเค ไปต่อที่ไอตัวนี้นะครับ inverse มันคืออะไรนะครับ <coughs> ดูกันก่อนตอนอื่นเลยมันคือ y เท่ากับ root x บวก2ต้องมีกำกับก่อนนะครับ y เป็นสิ่งที่ออกมาจาก square root ถูกไหมครับ งั้นคราวนี้ y ต้องมากกว่าเท่ากับ0นะครับ อย่างแรกนะครับ จากนั้นนักเรียนก็เริ่มทำการเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x ซะนะครับ และเมื่อมี square root ต้องยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ ฝั่งนี้กำลังสองฝั่งนี้ก็กำลังสองด้วย ก็จะเป็น x กำลังสองฝั่งนี้กำลังสองปุ๊บมันหลุดนะฮะเหลือแค่ y บวก2แล้วย้ายไปครับ ก็จะเป็น x กำลังสองลบ2เท่ากับ y นะครับ อย่าลืมครับ เราเปลี่ยน x y เป็น x ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น x ด้วยนะครับ ก็จะได้แล้วครับ นี่ก็ inverse เรียบร้อยแล้ว งั้นข้อนี้ inverse ของมันเนี่ยก็คือ r inverse x y โดยที่อะไรครับ y เท่ากับ x กำลังสองลบ2โดยที่ x มากกว่าเท่ากับ0ประมาณนี้นะครับ <coughs> โอเค inverse ก็เป็นแบบนี้นะครับ มาถึงฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันออกแบบไหนบ้างนะครับ ฟังก์ชันที่ครูออกเนี่ยก็คือ อย่างที่ครูสอนไปเลยครับ เป็นการแทนค่าฟังก์ชันทั่วไปนะครับ การแทนค่าเนี่ย <coughs> นักเรียนไม่น่าจะยาก แต่ที่มันจะผิดเนี่ยก็คือ นักเรียนอาจจะทำผิดนะครับ ต้องระวังนะครับ เกี่ยวกับการแทนค่าฟังก์ชันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ถามว่ายังไงบ้างนะครับ นักเรียนก็ดูนะครับ มันไม่ได้ยากเลยนะครับ การแทนค่าเนี่ยนะครับ เช่นเขาให้ f(x) เท่ากับ x กำลัง3ลบ2 x กำลัง2บวก2มา แล้วหา f ลบ2เนี่ยคำว่าถ้าเจอประโยคนี้แสดงว่านักเรียนต้องรู้แล้วว่าต้องเอาลบ2เนี่ยไปแทนใน x นะครับ เจอพวก f อะไรเนี่ย f ลบ2 f 4แล้วเนี่ยแทน ก็การแทนค่าก็แทนไปก่อนครับ f ลบ2วงเล็บลบ2ทั้งหมดกำลัง3ลบกับ2คูณกับ คือเปลี่ยนกำลัง x เป็นวงเล็บซะแล้วเอาลบ2เข้าไปใส่แค่นั้นนะครับ ใส่แล้วนักเรียนก็คิดเลขครับลบ2กำลัง3คือลบ2คูณกัน3ตัวถูกไหมครับ บางคนยังไม่เข้าใจนะครับลบ2คูณ3ครั้งลบคูณลบเป็นบวกบวกคูณลบสุดท้ายได้ลบ2 2 4 4 2 8นี่แล้วก็ลบ2ตัวนี้ลบ2กำลัง2ก็คือเป็น4แล้วบวก2คือแทนก่อนแล้วค่อยคิดเลขลบ2คูณ4เป็นลบ8แล้วบวก2ลบ8เจอลบ8เป็นลบ16นะครับ บวก2ก็เหลือลบเท่าไหร่14เนี่ยแค่นี้การแทนค่าฟังก์ชันมีประมาณนี้นะครับ พอไปต่อตัวนี้ f4 ก็เบสิกครับ ก็แทน f4 ลงไป แทน4ที่ x ครับ คิดเลขครับ4กำลัง2 16ลบกับ3 4 12ลบ1อันนี้ไม่ควรจะผิด ข้อแบบนี้ไม่ควรจะผิดพลาดเลยนะครับ มันง่ายมาก แต่ต้องแทนต้องใจเย็นๆ16ลบ12มันได้4ลบ1ก็คือตอบ3อะไรประมาณนี้ข้อนี้คือข้อแจกแต้มนะควรจะทำให้ได้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ <coughs> ไอ้นี่ยิ่งหมูเลยนะครับ ให้ fx จริงๆขอโทษนะโจทย์ผิด ถ้าเป็นแบบปีกกาเนี่ยเราจะไม่เขียน fx นะครับ เราจะเขียนแค่อะไรครับ จะเขียนแค่ f เท่านั้นนะครับ กูจะเขียนแค่ f เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ f นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ f 2ครับ f 2คืออะไร ก็ไปดูตรง x ที่เป็น2ก็ตรงนี้ ก็ตอบ8ถูกไหม ส่วน f ลบ f 6คืออะไร f 6ก็คือตรงนี้ ก็คือตอบลบ3คือเอาค่า y มาตอบนะครับ แต่ทีนี้เขาต้องการ f 2อ่ะลบ f 6ต้องระวัง f 2คือ8ลบคือตรงนี้ f 6มันคืออะไร ที่หาได้คือตรงนี้ เนี่ยมันจะเป็นลบซ้อนลบต้องระวัง บางคนเอา8ลบ3ก็ผิดเลยนะครับ ถูกไหม f 2ลบ f 6ลบลบเป็นบวกคำตอบคือ11นะครับ โอเค ต้องมันง่ายแต่ต้องละเอียดนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ <coughs> โอเคนะครับ โอเคทีนี้มาถึงข้อนี้ในห้องไม่แน่ใจว่าอาจจะยังไม่เจอนะครับ แต่ข้อสอบมีนะครับ แล้วครูจะออกข้อสอบด้วยข้อนี้เป็นข้อที่ต้องพูดนะครับ ยากไหมไม่ยากเลย แต่นักเรียนจะเจอมันในข้อสอบเวลาไปแข่งขันที่อื่น เข้ามหาวิทยาลัยต้องเจอนะครับ <coughs> ข้อนี้นะครับ เอาคนที่ชอบทำผิดก่อนนะครับ คนที่ชอบทำผิดเขาเห็น f3 ปุ๊บเขาไปแทนเลย f3 ลบ1 3กำลัง2ลบ2คูณ3บวก1บอกให้นะครับ ถ้าใครทำแบบนี้คือผิดนะครับ ระวังให้ดีนะครับ ผิด ถามว่าเอ้าแล้วทำยังไง ถ้าเจอข้อนี้ทำยังไงนะครับ <coughs> ก่อนจะพูดว่าทำยังไงอ่ะต้องอธิบายนักเรียนก่อนนะครับ การที่นักเรียนจะทำ f3 ได้เนี่ย ถูกป่ะนักเรียนจะเอา f เอา3แทน f เนี่ยนักเรียนต้องมี fx ที่สมบูรณ์ก่อนถูกไหมมันคืออะไรไม่รู้แหละแต่มันต้องเป็น fx ที่สมบูรณ์ก่อนต้องเป็น fx ก่อน แต่สิ่งที่นักเรียนมีตัวนี้มันไม่ใช่ fx แล้วมันคืออะไร มันคือฟังก์ชัน f ที่เมื่อมันแทนค่าไอตัวนี้ไปแล้วอ่ะ คือเดิมทีมันเป็น fx อ่ะ แต่มันถูกแทนด้วย x ลบ1ไปแล้วอ่ะ มันได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้ งั้นไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ fx ครับ มันเป็นสิ่งที่มันเกิดจากการแทน x ลบ1ไปแล้วครับ ออกเป็นตัวนี้ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือต้องย้อนมันกลับมาให้เป็น fx ให้ได้นะครับ ดังนั้นถ้าใครเจอโจทย์แบบนี้ อย่าเพิ่งไปแทนค่านะครับ ต้องย้อนกลับเป็น fx ให้ได้ วิธีการทำทำไง ไม่ยากครับดูหลักการทำ สิ่งแรกดูไส้ในมันคือ x ลบ1เราให้ a คือ x ลบ1นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนักเรียนก็จากเดิมคือ f(x ลบ1ใช่ไหมเท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x บวก1ใช่ไหมครับ นักเรียนก็แทนเข้าไปครับเป็น fa อ๋อยังไม่ใช่แทน fa โทษที นักเรียนต้องจากตรงนี้นักเรียนต้องย้ายข้างก่อนนะครับ ย้ายไปก่อนเป็น x เท่ากับ a บวก1คือย้ายลบ1มาฝั่งนี้ครับ โอเคนะ จากนั้นก็เขียนตรงนี้เป็น fa แล้วเอา a บวก1เนี่ยไส้ในเนี้ยไปยัดลงใน x ทั้งหมดที่มียังไงก็คือ x กำลัง2ลบ 2x บวก1ก็เอาตัวนี้ไปแทนก็เป็น a บวก1เข้าไปข้างใน ยัดไปข้างในแบบนี้นะครับ จากนั้นตรงนี้ ถ้าใครเผลอไปตอบ a กำลัง2บวก1กำลัง2ก็ผิดอีก ตัวนี้ความหมายมันคือ a บวก1คูณกัน2วงเล็บใช่ป่ะ มันมีสูตรใช่ป่ะ สูตรคือหน้ากำลัง2บวก2คูณหน้าคูณหลังใช่ไหมบวกหลังกำลัง2เพราะหน้าคือ a หลังคือ1แล้วบวกกับไม่ใช่บวกโทษที อันนี้ก็ต้องคูณกระจายเลยนะครับ เพราะอันนี้คือลบ2เข้าไปคูณเป็นลบ 2a ลบ2ถูกไหมคูณกระจายเข้าแล้วบวกด้วย1นี่ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น a กำลัง2บวกกับ2คูณ a คูณ1เป็น 2a แล้วบวกด้วย1ลบ 2a ลบ2บวก1คิดเลยเป็นลบ1นะครับ งั้นครูตัด1กับลบ1ทิ้งไปเลยนะครับ โอเค ก็โชคดีด้วยฮะ 2a ลบ 2a ก็หายด้วยครับ งั้นตัวเนี้ย fa เนี่ย มันก็คือ a กำลังสองนะครับ จากนั้นครูก็เปลี่ยนเป็น f x เลย เปลี่ยนเป็น x เลย เท่ากับ x กำลังสองจบครับ ตอนนี้เราได้ย้อนกลับมาจากตัวนี้ย้อนมาเป็น fx แล้ว ดังนั้นพอได้ fx ปุ๊บมันถามอะไรครับ ถาม f 3ก็แทนค่าในตัวนี้ฮะ ก็เป็น 3กำลังสองก็คือตอบ f 3ก็คือ 9 ครับ นะครับ ประมาณนี้ <coughs> โอเค